สำหรับภาพรวมราคาทองคำในช่วงนี้นะครับ ต้องบอกว่าเรายังคงเห็นแรงขายในตัวตลาดทองคำออกมาค่อนข้างแรงนะครับ วันนี้ครับแม้ว่าตลาดหุ้นไทยจะปิดทำการเนื่องในวันแรงงานนะครับ แต่ราคาทองคำตลาดโลกยังคงเปิดทำการปกติ ขณะที่ราคาเนี่ยเกิดแรงขายจนหลุดโลหรือหลุดระดับต่ำสุดของราคาในโซนระดับ สามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาลงมานะครับ ภาพของการหลุดระดับต่ำสุดในรายสัปดาห์เนี่ยทำให้ทองคำระยะสั้นมีการถูกขายจนราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงต่อไปแตะระดับต่ำสุดครั้งใหม่ที่ระดับ สามพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าราคาทองคำกำลังถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาโดยมีการลดโลหรือลดระดับต่ำสุดในรายสัปดาห์ลงนะครับ ขณะที่ไฮหรือระดับสูงสุดของทองคำครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ระดับ สามพันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ขณะที่ไฮหรือระดับสูงสุดของราคาทองคำในสัปดาห์นี้ยังอยู่ต่ำกว่าระดับดังกล่าวและยังอยู่ต่ำกว่าระดับ สามพันสี่ร้อยสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าแรงซื้อหรือการดีดกลับของราคาทองคำยังคงเป็นไปอย่างจำกัด ขณะที่หากเรามามองภาพปัจจัยพื้นฐานพบว่าสถานการณ์สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่คลี่คลายลงไปนะครับเป็นภาพตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนประเมินหรือมองครับว่าหากสงครามการค้าเริ่มมีสัญญาณของการคลี่คลายนะครับน่าจะทำให้แนวโน้มเศรษฐกิจโลกอาจจะมีความเสี่ยงเกี่ยวกับการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในระดับที่น้อยลงตามไปด้วยนะครับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็เลยถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาครับล่าสุดเนี่ยทางฝั่งจีนมีการออกมายืนยันนะครับว่าเห็นความจริงใจจากทางฝั่งสหรัฐที่จะเข้ามาเจรจาสงครามการค้าและอยากจะให้ทางฝั่งสหรัฐเนี่ยลดอัตราภาษีนำเข้าสินค้าและบริการจากทางฝั่งจีนลงมาบางตัวนะครับเพื่อเป็นความจริงใจและก็อาจจะมีการหันหน้าเข้ามาเจรจาหรือต่อรองกันเกี่ยวกับประเด็นสงครามการค้านะครับภาพดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นการส่งสัญญาณจากทางฝั่งจีนนะครับที่รับท่าทีที่เป็นพันธมิตรจากทางฝั่งสหรัฐและก็อยากจะให้เกิดการเจรจาสงครามการค้าโดยเร็วครับสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนมองครับว่าหากสหรัฐกับจีนปิดดีลสงครามการค้าได้นะครับ ก็น่าจะทำให้สถานการณ์ภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจโลกอาจจะมีความผันผวนลดลงครับ ปัจจัยดังกล่าวกลับไปกระตุ้นการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง และก็กลับมากดดันราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างชัดเจนครับ ประกอบกับสหรัฐออกมายืนยันนะครับ ว่าสามารถปิดดีลการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับอินเดีย สหรัฐกับญี่ปุ่น และก็สหรัฐกับเกาหลีใต้ได้ครับ สัญญาณดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ ที่ทำให้มีความหวังครับ ว่ากลุ่มประเทศต่างๆ น่าจะสามารถปิดดีลการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับประเทศของตนได้นะครับ ความหวังดังกล่าวเนี่ยทำให้ ตลาดหุ้นในหลาย ๆ ประเทศเริ่มฟื้นตัวขึ้น และกลับมาเป็นปัจจัยที่ทำให้เม็ดเงินลงทุนโยกจากทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยกลับเข้าไปเก็งกำไรในตัวตลาดหุ้น ซึ่งถือว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยง และก่อนหน้านี้เนี่ย ตลาดหุ้นมีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาค่อนข้างเยอะครับ ภาพดังกล่าวก็เลยจูงใจนักลงทุนที่จะเข้าไปเก็งกำไรระยะสั้นในตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือในตัวตลาดหุ้นครับ ทั้งนี้เนี่ยภาพหรือสัญญาณดังกล่าวเนี่ยจึงทำให้ วาย แอล จี ยังคงประเมินนะครับ ว่าจังหวะที่ทองคำ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นมา หากยังไม่ breakout หรือผ่านแนวต้านกรอบ channel ที่เป็นทิศทาง channel ของทิศทาง sideway up นะครับ น่าจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาต่อของราคาทองคำครับ ดังนั้นจังหวะที่ทองคำ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นนะครับ ในโซนแนวต้าน สามพันสองร้อยหกสิบหก สามพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง สามพันสามร้อยกับห้าเหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ยังอยากจะให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับ ระดับดังกล่าวเนี่ยเป็นกรอบ channel ของทิศทาง sideway down ในช่วงสั้นนะครับ หากการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับของราคาไม่พ้นระดับดังกล่าว ภาพของราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสอ่อนตัวหรือมีโอกาสย่อตัวลงมาได้ครับ ระยะสั้นอาจจับตาดูแนวรับนะครับ สามพันสองร้อยสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากราคาทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือแนวรับระดับดังกล่าวได้ มีลุ้นที่จะเห็นทองคำค่อยๆฟื้นตัวหรือค่อยๆปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านระดับที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ แต่ถ้าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมา ไม่สามารถยืนเหนือโซนแนวรับระดับ สามพันสองร้อยสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ก็อาจจะเห็นราคาลงมาย่ำฐานที่ low ของวันนี้ในโซน สามพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หรืออาจจะอ่อนตัวหรือย่อตัวลงไปชนกรอบแนวรับด้านล่างในโซนระดับ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะซื้อเล่นสั้นนะครับ ราคาไม่ควรหลุดรับแรก สามพันสองร้อยสิบเก้า ยังสามารถซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรที่กรอบแนวต้านด้านบนอยู่ แต่เมื่อราคาขยับหรือปรับตัวขึ้น ให้ทยอยแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับ เมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา ค่อยทำการเข้าซื้อที่โซนแนวรับนะครับ ส มพันสองร้อย สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าภาพของ Gold Spot ที่เป็นภาพของการแกว่งตัวในกรอบ sideway down ก็ถือว่ามีความผันผวนและก็การแกว่งตัวในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่หากไปพิจารณาถึงภาพของเงินบาทที่เช้าวันศุกร์นี้มีความผันผวนค่อนข้างมาก ก็ต้องบอกว่าทองไทยเนี่ยยังคงได้รับแรงกดดันจากภาพของบาทที่มีความผันผวนในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ ช่วงเช้าเปิดตลาดมาพบว่าบาทเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่แถวๆระดับ สามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยบาทเกิดภาพของการแข็งค่ามาก หรือเป็นการลดระดับลงมา หรือเป็นการทิ้งตัวลงมานะครับ เราเห็นค่าเงินบาทเนี่ยมีการแข็งค่าประมาณ ยี่สิบห้า สตางค์มาเคลื่อนไหวอยู่แถวๆระดับ สามสิบสามบาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดให้ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ในระดับที่ค่อนข้างจำกัดครับ ดังนั้นหากในส่วนของทองไทยมีการ rebound หรือมีการปรับตัวขึ้นนะครับ ไม่ผ่านแนวต้าน ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นสองพัน บาท ถึงระดับ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำ อาจจะทยอยแบ่งทองไทยออกขายตามแนวต้านต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยง ในส่วนของการเข้าซื้อครับ รอจังหวะทองไทยอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาครับ รับแรกเนี่ยประเมินไว้ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อบาททองนะครับ แต่ถ้ายืนไม่อยู่ชะลอการเข้าซื้อไปที่แนวรับถัดไปครับ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถึงระดับ ห้าหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ ใช้แนวรับระดับดังกล่าวเป็นโซนพิจารณาในการเข้าเก็บหรือในการทยอยสะสมในโซนระดับ ห้าหมื่น กับ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ถือว่าเป็นโซนแนวรับสำคัญสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าโชคดีราคาเกิดอ่อนตัวลงมาหรือลงมาถึงระดับดังกล่าวจริงๆ ก็มองว่าเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าเก็บหรือเข้าสะสม ถ้าราคาไม่หลุดแนวรับระดับดังกล่าว เพื่อไปรอทยอยแบ่งทองคำออกขายโซน ห้าหมื่นหนึ่งพัน ปลายๆ ถึงระดับ ห้าหมื่นสองพัน บาทต่อบาททองคำได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะจับตาปัจจัยพื้นฐานหรือการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับ เพื่อเป็น ปัจจัยประกอบในการจับจังหวะการซื้อขายของทองคำในช่วงนี้ครับสำหรับวันนี้เนี่ยในฝั่งสหรัฐนะครับ จะมีการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญหลายตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตประจำเดือนเมษายน ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง และก็อัตราการว่างงานนะครับ ซึ่งตัวเลขเศรษฐกิจชุดดังกล่าวโดยเฉพาะตัวเลขตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐที่จะทยอยประกาศรายงานออกมาในค่ำคืนนี้ประมาณ หนึ่งทุ่มสามสิบ นาทีตามเวลาประเทศไทยเนี่ยถือว่ามีความสำคัญนะครับ เพราะหากทิศทางตลาดแรงงานยังมีภาพของการชะลอตัวลงหรือ drop ตัวลง เป็นไปตามที่ตลาดคาดการเอาไว้นะครับ สอดคล้องกับตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ที่ออกมาแย่นะครับ มองว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยบวก ดันให้ทองคำ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นได้ในช่วงสั้นครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแม้ว่าทิศทางตลาดแรงงานจะแย่หรือออกมาไม่ดีอย่างไรนะครับ นักลงทุนยังมองครับว่า การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่เดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อาจจะไปตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงในการประชุมเดือนถัดไปหรือเดือนมิถุนายนนะครับดังนั้นเนี่ย วาย แอล จี ก็เลยยังมองว่าแม้ว่าตัวเลขตลาดแรงงานโดยเฉพาะ Non-Farm ออกมาแย่ก็อาจจะทำให้ทองคำ rebound ขึ้นได้ในระดับจำกัดหรืออาจจะไม่สามารถ breakout หรือผ่านกรอบแนวต้านที่ให้ไว้ได้นะครับดังนั้นจังหวะที่ทองคำ rebound หรือฟื้นตัวกลับอาจจะใช้จังหวะดังกล่าวในการทยอยแบ่งขายน่าจะเหมาะสมมากกว่าครับอย่างไรก็ตามนะครับนักลงทุนท่านใดอยากจะซื้อขายทองคำกับ วาย แอล จี นะครับลองเข้ามาเช็คราคาเรียลไทม์ของ วาย แอล จี ได้โดยผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับ วาย แอล จี Bullion International เนี่ยซื้อขายทองคำแบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาสมัครบริการหรือเปิดบัญชีกับ วาย แอล จี ได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ